Love เอาวันนี้เราบอกก่อนเรามาตรวจฮวงจุ้ย กับท่านอาจารย์
ครับ
ให้ลูกศิษย์
ครับ
ต้องบอกว่าที่ไหนดีไกลอ่ะไกลเป็นต่างจังหวัดนะคะตอนนี้ก็เริ่มท่านอาจารย์เริ่มออกตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ต่างจังหวัดแล้ว
ครับ
อ่าใครที่เคยเชิญเคยจองคิวไว้
ก็รีบ
ในส่วนต่างจังหวัดนะ
เออติดต่อ
อ่า คุณ
ครับติดต่อที่ป๋าก่อน
รอน เออ
ครับ
สอบถามมาซิว่าจะมีไปไหน
ครับ
ช่วงสัปดาห์ใดได้บ้าง
ครับ
นะคะจะได้เจอกัน
ครับ
อ่าทีนี้วันนี้ลุงค่ะเอาเรื่องฮวงจุ้ยเคหสถานก่อน
ครับ
เป็นเรื่องที่ถามว่าในทางฮวงจุ้ยเราอะซีเรียสซีเรียสกับเรื่องเนี้ย
ครับ
มากคือภาพม้าไอ้ที่เราก็เคยเสนอมาหลายหนแล้วว่าภาพม้าที่ควรที่จะนำมาตกแต่งในบ้านมีกฎ
ครับ
เงื่อนไขยังไงแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นตาโตขออนุญาตให้
ครับ
เอฟ ซี ดูรูป
ได้ครับ
ที่ตาโตถ่ายมาก่อนอาจารย์ชี้เลยนะอันนี้บอกอ่าอ่าอันนี้คือภาพม้าที่ติดอยู่บนผนัง
ครับ ครับครับ ผนังทางขึ้นบันได
ทางขึ้นบันไดชั้นบนใช่ไหมลุง
ใช่ครับ
อ่าทีนี้มันเป็นยังไงก็ซูมเข้ามาค่ะจะพบว่ามีม้าวิ่งอยู่โหสุดคลาสสิกวิ่งอยู่ในหิมะ
ครับ
ไม่เคยเจอละสิเอาจริงๆนะตาโตก็ไม่ค่อยเห็นนะสำ
<laughs> น้อยมาก น้อยมาก
น้อยมากเพราะว่าส่วนใหญ่จะเห็นวิ่งอยู่ในน้ำบ้าง
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรบนเมฆอะคะทุ่งหญ้าอ่าประมาณนั้นแต่อันเนี้ยค่ะดูสิวิ่งเนี่ยหิมะกระจายเลยนะเนี่ยเป็นละอองฝอยหิมะเลยค่ะทั้งหมดเหมือนกับกำลังวิ่งใช้คำว่าวิ่งอะไรดีลุงตะบึง
อ่า ประมาณทุ่งหญ้า <laughs> ห่อเขาเรียกห่อตะบึง
ห่อห่อ ห่อตะบึงใช่ไหม
ครับ
อ่ะห่อตะบึงกันทั้งหมดเลยกี่ตัวเนี่ยไม่ได้นับเลยอ่ะ
<laughs> หลายตัวอยู่
แปดส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะชอบใช้ม้าแปดตัวแหละ
แปดเก้าตัว
เออจะดำจะขาวจะเทาก็แล้วแต่สีของม้าใช่แต่อันเนี้ยเนี่ยวิ่งอยู่บนหิมะ
ผสมกันไป ครับ ครับ
รู้สึกอะไรตอนแรกเราก็
คือจริงๆตอนแรกเราอาจจะเข้าใจว่าวิ่งแล้วฝุ่นตลบ
ใช่ใช่เออเออใช่
ถ้าดูไกลๆนะ เรามองไปไกลนึกว่าเออม้าวิ่งกันแบบฝุ่นตลบเลย
อืมอืมอืม
แต่เมื่อเราไปดูใกล้ๆแล้ว
มันจะมี
อ่า มันมีรูปภูเขารูปอะไรที่แบบภูเขาที่แบบมีหิมะปกคลุมอยู่
อืม
ก็ ก็เป็นที่สันนิษฐานได้ว่าภาพเนี้ยเป็นภาพม้าวิ่งบนหิมะ ทีนี้ทางฮวงจุ้ยเนี่ยม้าคือธาตุไฟ
ค่ะ ถูกต้อง
ที่เราเคยย้ำอยู่เสมอว่าม้านี่คือธาตุไฟเป็นสัตว์ธาตุไฟประจำทิศใต้
ค่ะ อือหือ
เราเราเคยห้ามกันไว้ว่าอย่าแขวนประดับภาพม้าที่วิ่งบนสายน้ำ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าไฟกับน้ำปะทะกัน
อืม
มันก็จะเกิดปัญหาเรื่องภาวะทางการเงิน
จ้ะ
นะฮะแต่คราวนี้พอเป็นหิมะ
อืม เอ้า
ซึ่งเป็นน้ำที่จับตัวเป็นก้อนและมีความเย็นจัดมากขึ้นไปอีก
เนี่ยลืมคิด
อ่านะแล้วหิมะนี่แบบก็แบบเป็นในภาพนี่คือแบบเป็นพื้นที่กว้างแล้วมีภูเขาด้วยภูเขาหิมะอีก
อาจารย์
ก็เลยแบบเบิ้ลเบิ้ลเข้าไปอันนี้เขาเรียกเสียหายหนักกว่าภาพมาที่เราเห็นแบบวิ่งแบบบนบนพื้นน้ำปกติซึ่งน้ำอาจจะไม่ค่อยเยอะไงปริ่มๆเล็กน้อย
เสียหายหนักขึ้นไปอีกเหรอ อืม อ่าอ่าเหมือนในทานในลำธารข้ามห้วยข้ามอะไรไป
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
แต่พอภาพนี้กลายเป็นว่าม้าวิ่งบนพื้นหิมะพร้อมกับมีภูเขาหิมะอีก
โอ้โห มันดู
แสดงว่ามันถูกปกคลุมด้วยแบบ
กว้างกว้างพื้นที่กว้าง
อ่า ความเย็นเยือกเนี่ยมันมีมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ความเสียหายมีมากกว่าหลายหลายเท่า
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องระมัดระวังกัน
ค่ะ
ถ้าเราต้องการจะทำฮวงจุ้ยในบ้านให้ให้มีความแข็งแกร่งอันนี้ต้องต้องอย่าประมาทในการเลือกผ้ามาประดับครับ
อืม อ่า อันนี้พลาดไปนิดนึง
ครับ
ก็เอาลงซะ
ครับ
อ่า ทีนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วกันว่าแล้วภาพที่ดี
ครับ
สำหรับม้าเนี่ย
ครับ
จะต้องมีหลักเกณฑ์อะไรง่ายๆ ถ้าคุณคิดจะนำไปตกแต่งบ้าน
ก็คือภาพม้าโดยปกติเนี่ยเป็นภาพม้าวิ่งได้
อืม ค่ะ
แต่ควรวิ่งบนลานพื้นอ่าสนามนะ
อ๋อทุ่งหญ้าเบาๆอ่าโอเคโอเค่โอเค
ทุ่งหญ้าใช ก็วิ่งไปได้
อ่าฮะ
และสำคัญคือภาพม้าที่วิ่งเนี่ยต้องหันหน้าม้าวิ่งเข้าบ้าน
เออดูทิศทิศทิศหน้าม้านิดนึงสมมติกำลังอ่ะตัวแรก
นะ ดูดูทิศด้วยอ่า อ่าวิ่งไป
ตาโตเคยมีลูกศิษย์ถาม
ครับ
บอกว่าพอดี
ใช้ม้าตัวไหน
ปกติเราเราวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะม้าจะมีวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เข้าบ้าน
ครับ ครับ ครับ
อ่ะเราก็ตั้งภาพม้าทุกตัวก็เหมือนจะมีองศาของการวิ่งเข้าบ้าน
ครับ
เคยเจอลูกศิษย์รายหนึ่งบอกว่าเอาคิดไปไม่ถูกเลยค่ะคุณตาโตเพราะว่าอีม้าตัวแรกอ่ะ
ครับ
ลุง
หันไปอีกทางหนึ่ง
มัน <laughs> มันไม่มันมาอย่างนี้
อ่า
มันวิ่งตรงมา
อ่าอีกตัวอื่นก็หันอีกทางหนึ่ง
มันก็มากันสองไอตัวที่สองมันก็อย่างนี้ไอตัวที่สามมันก็มาอย่างนี้
อ่า
สี่ห้ามันเหมือนกับว่าวิ่งมาให้เห็นตรงกลาง
ครับ
ไปไม่ถูกเลยทีนี้
ไปไม่ถูก
เอาไงล่ะ
ก็จริงๆเนี่ยเราดูทิศทางม้าที่มันต้องมีจ่าฝูงนะม้าที่วิ่งนำอ่ะส่วนใหญ่อาจจะเป็นจ่าฝูง
อ่า อ๋อรู้แล้ว
อ่า
กับติดที่ผนังหน้าบ้านให้วิ่งเข้าบ้านนั่นเองโอเค
ผนังหน้าบ้านหันเข้าบ้าน
ง่ายมากอ่าอ่าอ่าต้องพิจารณากันนิดหน่อย
นะฮะง่าย ก็เหมือนเวลา คล้ายๆเหมือนภาพปลาที่ตอนนั้นคุณตาโตเคยถามอะว่าปลาที่มันว่ายกันหลายตัวแล้วบางทีมันมันไม่ได้มาทางเดียวกันไงเออจะจะหันยังไง
ใช่ค่ะใช่ เออ
อ่าแล้วเราก็บอกว่าคุณก็พยายามหันทิศทางที่แบบเข้าสู่กลางบ้านใช่
เข้าสู่บ้าน ดีกว่าเอาอย่างนั้น
นะแล้วก็ อย่าให้สูงเกินระดับสายตาอ่าอันนั้นก็จะปลอดภัยครับ
อืมอืมอืม ค่ะท่าทางของม้าก็สำคัญ
ครับ
คือบางคนจะเห็นว่าเขาเรียกม้าอะไรม้าพยศเหรอ
มายกขาอ่า
คือฮี เตรียมตัวแบบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะไม่เอา
ต้องดูอากัปกิริยาท่าทางของม้า
ให้ดูกรุบกรับ
คือถ้าเกิดเป็นการวิ่งไปตามโดยธรรมชาติของเขา
ค่ะ
อันนี้ไม่ไม่เป็นอันตราย
โอเค
แต่ถ้าเกิดเป็นม้าที่เหมือนลักษณะที่ว่า อย่างที่คุณตาโตบอกนะฮะเขายืนด้วยขาหลัง
เหมือนกำลังจะแบบ
แล้วก็ ขาหน้าเขาแบบเหมือนกับเหมือนกับต่อสู้อ่ะ
อืม
อ่าประมาณเนี้ยเขาเรียกเป็นม้าพยศ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ไม่ไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องหลีกเลี่ยงไป
อ่า
ครับ
ค่ะอ่ะก็ วันนี้อธิบายกันเพิ่มเติมในเรื่องของการตกแต่งเคหสถานนะให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยค่ะแล้วต่อมาเป็นเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพตามหลักฮวงจุ้ย
ครับ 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 อ้ออาหารมา ได้เลยครับ เมนูวันนี้เมนูวันนี้
รอค่ะรอ ไหนไหนไหน
อ่า
มาเอาเตรียมโจทย์นะคะ
เมนูวันนี้นะครับ เป็น ตุ๋นเนื้อไก่ สองร้อยกรัม ร่วมกับลูกวอลนัท หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม
เอาเนื้อไก่มาเนื้ออะไรก็ได้จะอกสะโพกน่อง
ฮะ อ่าแล้วแต่ชอบ
อ่ะมาแล้วก็มากับลูกวอลนัท
ลูกวอลนัท
เรามีขายใช่ไหมอ่ะ
ลูก ลูกวอลนัทมีขาย มีขาย
โอเคลูกวอลนัทเยอะไหมไหนวอลนัทเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมครับ
เนื้อไก่เท่าไหร่นะ
สองร้อยครับ
สองร้อยกับวอลนัท
ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ
ต้องร้อยยี่สิบห้าด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ปรุงรสตามต้องการใช้ใช้น้ำเพียงเล็กน้อย
อีกแล้ว ค่ะ
และใช้น้ำมันถั่วลิสง
ถั่วอ่า
ปริมาณเล็กน้อย เติมร่วมลงไปด้วย
อืม
อันนี้คือนำไปตุ๋น นำไปตุ๋นคือเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ
จ้ะปุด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 ไปเรื่อยๆจะยุ่ย
อ่านะฮะ อ่า จนกว่าเนื้อก็ อ่า นะครับ ช่วยบำรุงปอด
อืม
ไต กระเพาะปัสสาวะ ตับ และถุงน้ำดี โอ้ วันนี้หลายจุดเลยนะ
อืมอันนี้ดีอันนี้ดี
ปอด ไต
ไตด้วย
กระเพาะปัสสาวะ
กระเพาะปัสสาวะ
ตับ แล้วถุงน้ำดี
อ้อตับ
ห้าจุดด้วยกัน
ควร
สูตรเดียว
อืม
สูตรเดียว ห้าจุด
ค่ะ
สูตรเดียวห้าจุด
เยี่ยมเลย
ครับ
ทีนี้เนี่ยน้ำมันถั่วลิสงอะไรที่ลุงบอกเนี่ยถ้าไหนๆจะทำอาหารฮวงจุ้ยแล้ว
ครับ ครับ ซึ่งซื้อเก็บไว้แล้วแหละ
ต้องใช่เพราะว่าดูท่าทางจะทำกับอีกหลาย
<laughs> มีหลายเมนู
แสดงว่ามีคุณสมบัติที่
เหมาะสม
ให้ประโยชน์
ใช่
อ่าในทางฮวงจุ้ย
ครับ
ค่ะ
นะ
โอเค
ครับ
ก็อย่าอย่าลืมนะเราย้ำกันหลายหนแล้วตุ๋นแล้วมาแบ่งเราด้วย
ครับ ตุ๋น <laughs> ใคร ใครตุ๋นจน <laughs> คิดว่า
เออ
โอ้รสชาติลงคงที่แล้วนะฝีมือเข้าที่แล้วก็
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้กิน สอน
<laughs>
บอกไปเรื่อยๆเหอะเดี๋ยวแน่นอนรับรองได้กิน
เอ่อ <laughs> ท่านท่านใดที่แบบฝีมือถึงขั้นแล้วท่านก็เตรียมใส่หม้ออบมา
เออ นี่ไง นี่นี่ วันที่วันที่สิบแปดนี้
เออ
ที่ลุงจะทำแซกี
อ๋อครับ
ใครที่ทำแซกีตุนมาเผื่อเราด้วย
<laughs> ปีกจักจั่น
เออวันที่สิบแปดนี้
นะฮะ ตำแหน่งหวนช่าง
ค่ะอ่ะ
นะก็เตรียมตัวกันได้
เตรียมตัวเตรียมตัวหรือยัง
เตรียมตัวครับ
ใครที่สนใจ
ครับ
ก็ลองต้องลองติดต่อคุณโอไปก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
วิธีการเตรียมตัวการทำแซกีและคุณสมบัติที่
ครับ ขั้นตอนต่าง
รอบนี้ที่ลุงจะทำอยู่ตรงบริเวณอ่าตำแหน่ง
ๆตำแหน่ง ที่ท่านอาจารย์เรียกว่าตำแหน่งหวนช่าง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นเป็นเบิ้ลเบิ้ลเข้าไปอีก
อืม
โดยตำแหน่งนี้เบิ้ลเข้าไป
อือฮึ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นตำแหน่งแค่ว่า Stonehenge ตรงกึ่งกลาง
โอ้พลังจักรวาล
เออนั่นแหละนะก็คือทุกตำแหน่งท่านอาจารย์มีความหมายหมดอ่าอันนี้ช่วยได้หมดทุกตำแหน่งครับ
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้สำเร็จสำเร็จสำเร็จมาเร็วมาก
อืม ครับ
อ่ะก็ลองมาเป็น
เพื่อนร่วมรุ่นท่านอาจารย์เรียกว่า
นามสกุลเดียว
<laughs> ท่าน
นามสกุลชื่อแซ่เดียว
ท่าน ท่านอาจารย์บอกว่าปีจักรจันทร์มีมีเพื่อนร่วมร่วมรุ่นหลายคนนะเออ
เออเออมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ก็ถ้าสนใจนะเดี๋ยววันนี้จะโตช่วยประชาสัมพันธ์ให้นิดนึงติดต่อไปที่คุณโอ
คุณโอได้เลย
ศูนย์ แปด หนึ่งแปด
อืม
หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าเขาจะมีการเตรียมตัวอะไรยังไงต้องทำยังไง
ครับ ใช่ใช่
คือบางคนมาถามว่าทำแซกีอะทำยังไงตาโตก็แบบว่าอืมอย่างเมื่อวานจำได้ไหมเขา
<laughs> ไปแจ้งชื่อไว้ก่อน
เออเออเดี๋ยวเขาก็จะมีรายละเอียดขั้นตอนให้คุณอ่านว่าเป็นยังไง
อ่าขั้นตอนขั้นตอนอ่าใช่ ครับ
ค่ะอ่าทีนี้วันนี้มาถึงเรื่องนี้บ้างค่ะลุง
ครับ
อ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของลูกศิษย์รายหนึ่งลุงจำบ้านนี้ได้ไหมบ้านเนี้ยที่เราไปแล้วเขาสร้างบ้านเหมือนบ้านวัว
อืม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 
ตามหลักฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เลยแล้วตาโตก็มองดูคือชัยภูมิอ่ะไม่ได้
ครับ
งงงอยู่
อืม
ต้องเข้าไปแบบเหมือนผ่านดินลูกรังใช่ไหมเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่าก็ถามเขาว่าเอ๊ะท่านอาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ยให้เหรอก่อนที่จะสร้างบ้านเนี่ยเพราะว่าชัยภูมิมันไม่ได้จริงๆทำไมถึงสร้างบ้านฮวงจุ้ยแล้วเขาเลยบอกอ๋อเปล่าก็มีเป็นเหมือนกับ
ครับ ไปดู
เป็นที่อะไรเป็นที่เช่าหรือพื้นที่มรดก
อ่าใช่
จำได้ไหม
ครับ
อ่ะก็เลยมีอยู่ที่แค่นี้แล้วพอดีเขามาศึกษาคือมา
ครับ ฮวงจุ้ยสัญจรด้วยอะไรด้วยหลายๆรอบแล้ว
อืม ก็เลยก๊อป
อ่าไปดูแบบบ้านนะใช่
ไปสร้าง ปรากฏว่า
<laughs>
มันมันผิดตรงชัยภูมิเสียหายหนักมากถนนหลักถนนรองอะไรอย่างเงี้ย
พลาดไปนิดเดียวเออพลาดไปนิดนึง ใช่ใช่อันนี้ต้องคำนึงถึง
ทีนี้ ค่ะท่านอาจารย์ก็ช่วย
ครับ
เพราะว่าสงสารเหลือเกินเนื่องจากว่าเจ้าบ้านมีปัญหาเป็น
บัว อืม
เนื้องอก
ครับ
ในสมอง
ครับ
อ่ะช่วยกันเต็มที่
อ่าครับ
แล้วเขาก็ตั้งใจทำด้วยแหละ
ใช่
อ่ะตั้งใจทำเพื่อที่จะขยับเขยื้อน
ใช่
ให้ให้มันดีขึ้นก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็รายงานมาแล้วค่ะว่าเขาเป็นเนื้องอกตอนนั้นที่ท่านอาจารย์ไปตรวจ
ครับ ครับ ไปตรวจ
ก่อนคือเนื้องอกใหญ่เท่านี้ลุง
อ่า
ตอนนี้พอผ่านไปหนึ่งปี
ลดไป
ลดไปเยอะอยู่นะ ครึ่งครึ่งหนึ่งเลยเดี๋ยวตาโตให้ดูนะ
อ่า
เพราะว่า
ขนาดขนาดของชิ้นเนื้อลดขนาดลง
อ่ะ อ่ะ เห็นคำว่าก่อนไหม เนี่ย ใหญ่มาก พอหลังจากทำฮวงจุ้ยไปแล้ว ฝึกวิชาด้วยแล้ว อย่างเคร่งครัด มีมาดื่มน้ำมนต์ทำทุกสิ่ง
ครับ ครับ
ลดลงไป ใกล้หายแล้วเนี่ย ดีขึ้นมากและ
คือตอนแรกเนี่ย
และ อ่ะ
คุณหมอเขานัดเตรียมผ่าตัดแล้วแหละ
เออ ใช่ใช่ใช่ลุงจำได้ใช่ป่ะ
ใช่เตรียมนัดเตรียมผ่าตัดแล้ว
เขาตอนนั้นถึงขั้นสลบแล้วใช่ป่ะ
แต่
อ่ะ
แต่พอตอนนี้พอหลังจากมาพบท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็
อืม
ให้ทั้งน้ำมนต์ให้ทั้งยาอะไรหลายๆอย่างนะฮะรวมทั้งแนะนำวิธีการ
อืมอืมอืม ค่ะ
ไปสวดมนต์
เออเออเออ
เออแนะนำให้ไปสวดมนต์ด้วยนะฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไป ตอนทำบุญด้วยนะฮะไปทำบุญที่
ทำบุญนะ ค่ะ
เอ่อ แม่ชีอ่า
วัด ใช่ใช่ใช่
อ่าไปทำบุญด้วย
อ่าฮะ
นะฮะก็ได้ได้นำของมาทานแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนั่งสมาธิ
อืม ค่ะ
อ่านะแล้วก็สวดมนต์ไป
อืม
ก็ ระยะเวลาหนึ่ง นะฮะก็ก็ต้องทำอันนี้คือหมายความว่าเป็นขั้นตอนที่อาจารย์แนะนำว่าต้องทำเลยนะ
อือฮึ
นะแล้วปรากฏว่าได้ผลครับ
ค่ะ
เป็นที่ ยินดี นะทั้งตัวเขาเองพวกเราก็ยินดีด้วยนะเราทราบข่าวเราก็ยินดีด้วยใช่
อืม ใช่ใช่เรา happy อ่าฮะ
ท่านอาจารย์ทราบข่าวท่านอาจารย์ยิ่งดีใจใหญ่เลย
ฮะ
นะฮะอันนี้
ที่ดีใจมากขึ้นก็คือเขาบอกเขาพร้อมแล้วที่จะย้ายออกบ้านที่ผิดนั้นเพื่อที่จะไปทำให้มันถูกต้องตามหลักคือเบื้องต้นก่อนก็ทำบ้านดาวเหินสวรรค์เอาพลังจากฟ้ามาตอนนี้ก็ได้รับคำแนะนำไปเรียบร้อย
อ่านะฮะ ครับ ครับ ครับก็ สิ่งนี้มันเป็นตัวอย่างที่เราอยากจะย้ำเตือนกับทุกท่านว่า เวลาท่านอาจารย์ไปตรวจเนี่ย
อืมอืม
ท่านชี้ชี้ประเด็นว่าที่อยู่ไม่ได้เพราะอะไรบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงบางคนบอกว่าอยู่ไปแล้วจะเจ็บป่วยบางคนไม่คิดไง คือว่าเออฉันอยู่มาได้ตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย ใช่ไหมแต่คุณไม่เคยไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดถี่ถ้วน
อืม
ว่าทุกจุดในในร่างกายคุณเป็นอะไรหรือเปล่าแต่รายนี้เนี่ยเห็นชัดว่าพอท่านบอกว่าคุณจะป่วยเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเขาบอกจริงเขาเป็นอยู่
ค่ะ อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วพระท่านอาจารย์ก็ต้องช่วยโดยการบอกบอกวิธีการไป นะแล้วท่านก็บอกเลยว่าถ้าคุณหายคุณก็ควรหาโอกาส
อืม
เคลื่อนย้ายตัวเองออก
อืม
จากสภาพบ้านในทิศทางที่มัน
มันผิดจริงๆอ่ะ
เออมันผิดจริงๆอ่ะผิดจนท่านจะว่าอย่าอยู่เลย
อืม อืม
นะอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ก็อยากบอกทุกท่านว่าท่านที่ชมรายการทุกท่านว่า ทุกเคสที่ท่านอาจารย์ไปตรวจเนี่ย ถ้าบ้านไหนท่านอาจารย์พิจารณาเห็นว่าช่วยได้
จ้า
บรรเทาความทุกข์ท่านได้
อืม
ท่านช่วยตลอด
ค่ะ
ท่านจะไม่แบบต้องทำให้ท่านต้องเสียเงินเสียทองอะเอาง่ายๆนะฮะแต่ถ้าเกิดบ้านไหนท่านอยากว่า
อืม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 
รีบย้ายเถอะอันนี้แสดงว่าอันตรายมากแล้วมันอาจถึงแก่ชีวิตได้ นะ
จริง
อันนี้ทุกมันมีหลายเคสที่เราเจอเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้เอามาพูดออกอากาศหรอกเออ
ถูกถูกก็
นะฮะ
อ่าก็มียก ตัวอย่างบ้าง
ใช่ใช่ใช่
เออแต่บางทีก็คือต้องให้ให้เกียรติเขาโดยที่ยังไม่สามารถนำมาไลฟ์ออกอากาศได้
ใช่ ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ค่ะก็คือเวลาฮวงจุ้ยเที่ยงวันเราก็จะพาไปชมสถานที่จริงทีนี้มันอาจจะมีผลกระทบ
ใช่ ใช่ ครับ
ต่อเพื่อนบ้านต่ออะไรหลายๆอย่าง
อ่า หรือญาติพี่น้องเขายังไม่เข้าใจประมาณนี้
เออก็เอามาคุยให้ฟังกันจริงๆว่าท่านอาจารย์ออกตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์
ครับ
ทุกวันเลย
ครับ
อ่ะ ขอ ตอบคำถามนี้หน่อยนะคุณวิไลลักษณ์ถามมาสดๆเลยว่า
ครับ
เออ เอ๊ะมันมีคำถามก่อนหน้านี้หรือเปล่า ไม่เห็น เขาบอกว่าเพราะที่บ้านนกมาทำรังที่ต้นไม้เลยเขี่ยออก
ครับ
มันพยายามจะมาทำรังค่ะ เราก็เขี่ยออก คืออะไรยังไง
<laughs> คือคือเขาไม่อยากให้มีนกมาทำรัง
เออ มันขี้มั้ง
มันก็อาจจะสกปรกกันจริงๆการที่นกมามาอยู่บริเวณบ้านอาจจะมีปัญหาเรื่องความสกปรกได้
อืมอืมอืม
เพราะพวกนกก็ต้องคาบพวกเศษไม้เศษหญ้าอะไรเนี่ยมาทำรังตัวเองไง
เออแล้วนี่นี่นี่
อืม
บางที่อ่ะ มันมีนกมาแล้วมันเจียวจ้าวมากลุง
ใช่
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสียงไหมแบบเสียงนกพิฆาตจ้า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 เมาส์กัน
มันก็มี คือคืออย่างนี้ฮะโดยธรรมชาติเนี่ย
อืม
ถ้าสัตว์ร้องบ้างเป็นบางช่วงเวลา
อ๋อ
ไม่เป็นไร
เข้าใจเข้าใจ
แต่ถ้าเกิดแบบร้องตลอดเวลาเหมือนเหมือนเสียงหมาเห่าอะไรเงี้ยนึกออกไหม
เออนึกออก
อ่าถ้ามันเห่าแบบ เล่นเล่นอะไรเงี้ยแบบ วิ่งเล่นกันแล้วมันเล่นอย่างเงี้ยมันเห่าก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดแบบเห่าตลอดอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม แล้วโตนึกถึงอีกบ้านหนึ่งเหมือนกันลุงที่เขาเลี้ยงนกไว้อะ
ครับ ครับ
แล้วก็แขวนเป็นกรงๆไอ้นั่นน่ะก็ผีแล้วมันก็
แขวนไว้ใช่ใช่ พวกนกเขาอืม
ใช่ไหมแล้วมันครุกกรุกกรูกรุกกรูตลอดเวลา
เออ แต่แต่นั้นมันก็ไม่ได้ร้องนกที่เขาเลี้ยงส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะฝึกร้องมีเป็นช่วง
ออบ
เออเจ้าของก็จะเรียกให้ฝึกร้องเป็นช่วงๆมันก็ไม่ได้ร้องแบบทั้งวันทั้งคืน
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
อ่าอย่างนั้นนะไม่มีปัญหา
โอเค
ใช่
อืมอืมอืมเอานะ
ครับ
แต่ถ้าอันนี้ถ้าถามเข้ามาว่าจะเอาออก
สมควรเออ
ก็เพื่อความสะอาดก็
ก็แล้วแต่ท่าน
ค่ะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวปิดท้ายกันเรื่องไหว้ครู
ครับ
เราจะมีการไหว้ครูกันในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ทีนี้ตอนนี้ยังมีลูกศิษย์ ติดต่อเข้ามา
เรื่อยๆเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ ให้แอดไลน์คืออยากให้ตัดสินใจไหว้ครูกันค่ะ เพราะว่าตลอดตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านอาจารย์ก็ให้ฝึกวิชา
ครับ
และเชื่อว่าในปีหน้าคือมันใกล้สิ้นยุคแปดแล้ว
ใช่
ปีหน้าแล้วต่อต่อไปเนี่ย
จะมีวิชาที่เข้มงวดขึ้นไปอีก
อีก ซึ่งทุกคนต้องไหว้ครูไง
ใช่ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นติดต่อมาถามพี่นัท
ครับ
ที่ ไลน์ ไอ ดี
ครับ N A T หนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าห้า
อืม
ก็จะขึ้นว่าไหว้ครูหกห้า
นั่นเลย
ครับ
อ่า นะ ก็เป็นอันว่าวันนี้ ครบถ้วนกระบวนความ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมงานใช่ให้ท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์วันนี้เราอยู่ไหนนะ
ทำงานต่อ ครับ ภาคอีสาน
อ่า ไกลเลย
<laughs> ไกล
ไกลมาก
ครับ
อ่ะ แล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่
ครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ